อีกหนึ่งความน่ารักค่ะ เห็นแล้วอดใจไว้ไม่ไหวค่ะ คลิปนี้น่ารักและก็อบอุ่นมากๆค่ะ
ได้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 นะ
นี่คุณแม่
ชีวิต ของคุณแม่ชีวิตวุ่นวายไหมความวุ่นวายแบบนี้แหละนะนะนะดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะนะ
ขอบคุณนะคะ
ก็เพื่อคุณแม่ครอบครัวแล้วก็แฟนๆด้วยจ้าจ้า
พอดีเมมเต็ม
จ้าจ้า
สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โพสต์จาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมค์หมดหนี้ มาสวัสดีปีใหม่คุณตาปัญญาพร้อมรับพร แฮชแท็ก ดีใจสุดๆ แฮชแท็ก ความฝันอันสูงสุด แฮชแท็ก ขอบคุณครับ ต่อด้วยโพสต์ที่สองนะคะ จาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมค์หมดหนี้ค่ะ ดีใจที่ได้รับพรดีๆจากคุณตาปัญญา ขอบคุณนะครับ มาสวัสดีปีใหม่ผู้ใหญ่ แฮชแท็ก คุณตาปัญญา โพสต์ที่สาม จาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมค์หมดหนี้ค่ะ สวัสดีปีใหม่ครับ ขอบคุณทุกคำอวยพรจากพี่ลิง พี่จ้ำ พี่หน่อย พี่หนูนาด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลยค่ะ น้องลีโอ วันนี้น้องลีโอก็เดินสายนะคะ มอบกระเช้าอวยพรปีใหม่นะคะ พร้อมกับได้รับคำอวยพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นและก็น่ารักมากค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลและภาพสวยๆจาก เฟซบุ๊ก น้องลีโอไมค์หมดหนี้ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามน้องลีโอนะคะ ไปที่ เฟซบุ๊ก แล้วพิมพ์คำว่าน้องลีโอไมค์หมดหนี้นะคะ กดติดตามน้องได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ